สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับ Fairy Tail Forces Unite บางคนก็บอก Force เออ เรา Forces แล้วกันเนาะ <laughs> มา มา เห็นคนอื่นเขามีสัตว์เลี้ยงเทพแล้วเราไม่มีไม่ได้ อ่า เซิร์ฟเวอร์ไม่ตอบสนอง แจ๋วจริง เน็ตเตา เน็ตกาก <laughs> อย่าพึ่ง ไม่มีอารมณ์ร่วมสนุกตอนนี้ มาแล้วครับ อสูรเวท Epic เอ ไม่ใช่ The Epic Epic ปิ่นโต <laughs> เอ้ย กิจ อะไรภารกิจระดมพล อ่า ระดมไป เอลซ่าไม่เอา พอ พอ เราจะทำอะไรวะ เฮ้ย มาดูตรงนี้ทำไม ไม่ได้ดูสิทธิพิเศษ ร้านค้า นี่ไง ปิ่นโต คราวที่แล้วเมื่อวาน หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยไง เมื่อวานนี้ หนึ่งร้อยเก้า ถุงได้ สี่สิบเจ็ด ชิ้นส่วน อีก หนึ่งร้อย กล่อง เจ้าปิ่นโต เอามาให้ได้ <laughs> อยู่ไหนเจ้าปิ่นโต โอ้โห เปิดกล่อง อาจจะมาเลยก็ได้ เพอเจออีกแล้วเรา เฮ้ย เดี๋ยว อสูรอยู่ไหน ตอนนี้อสูรเวทเราอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว สี่สิบเจ็ด นะ สี่สิบเจ็ด อีกร้อยกล่องนะเว้ย เฮ้ย ไม่ อะไร ชิ้นส่วนอะไร อ๋อ เมื่อกี้เรา double click ไป อ๋อ double click ไม่ได้เลย เรามากดใช้งาน เห็นไหม อย่า double click มัน สามชิ้น ไม่มานี่เป็นเรื่องเลยนะเว้ย ไม่ครบนี่เป็นเรื่องเลยนะ โอ้ ชิ้นเดียว ห้าชิ้นได้ไหม ขอห้าชิ้นได้ไหม โอ้ตายแล้ว หมดไปยี่สิบเออโผล่มาเยอะๆหน่อยสามก็สามรัวๆสามรัวๆไป โอ้ อันเดียว โอ้ มาทีละอันมันจะไม่ครบเอาเด้อ เออใช้ไมค์ใหม่แล้วอ่ะ ไม่รู้เสียงจะหล่อหรือเปล่า <laughs> เอ้ยโผล่มาเลยเดี๋ยววะ อ๋อทีละชิ้น เออทีละอัน เออไม่ เรามีกำลังใจ ฮ่าเห็นไหมมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ครึ่งทางแล้วนะเพื่อนๆนะ เฮ้ย คือทีไอ้เจ้าอูฐเนี่ยไอ้คาเมลอ่ะ ได้เอาได้เอาเว้ย แต่อันเนี้ย มันยากเย็นกว่าหรือไงวะเนี่ย <laughs> ครึ่งทางแล้วดูดิได้เท่าไหร่ หกสิบห้า เก้าสิบเก้าเท่าไหร่วะเนี่ยสามสิบห้า สามสิบสี่อัน อีกแค่สามสิบสี่อันเพื่อนๆป่ะ อ่ะ เฮ้ยสามสิบสี่อันด้วย สามสาม เฮ้ย สามสอง สามเอ็ด บ้าไปแล้วไม่ไม่ไม่ครบไม่ครบแน่ ตายแล้ว เฮ้ยไม่ออกเลยเว้ย โอ้ยวันนี้เกลือกว่าเมื่อวานอีก สามสิบ วันนี้เกลือกว่าเมื่อวานอีกอะ ตายแล้วตายแล้ว double click เลยแล้วกัน โอ้ ไม่ใช่แล้ว โอ้ย ตายแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด โอ้ ทนไม่ได้ ทนไม่ได้ รับไม่ได้ เดี๋ยวกลับมาไหม เดี๋ยวกลับมา ขอเวลาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับมา มาแล้ว กลับมาแล้ว ของมันขึ้น หัวมันร้อน เฮ้ย อีกหนึ่งร้อย ถ้าไม่ได้ ก็เลิก <laughs> เออ ไอ้ปิ่นโต เฮ้ย ปิ่นโต มา อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย ประเดิมก่อนตัวแรก ป้าบเขาให้ ไม่ต้องกดใช้ กดไปเลย double click ไปเลย ไม่ อู้ เฮ้ย <laughs> ยี่สิบห้าชิ้นเลย <laughs> ครบแล้ว อะไรเนี่ย ตายแล้ว ถ้ารีไซเคิลมันจะได้อะไรวะ โอ้ย ได้เงินไม่เท่าไหร่เอง ตาย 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 ยี่สิบเก้าชิ้น เอ้ย ทุย ยี่สิบห้าชิ้น ทะลุเรียบร้อยเลย หาเอ้ย ไม่น่าซื้อมาเยอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวที่เหลือขายก็ได้ เปิดไปอีกป่ะ จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ได้ไปแล้ว อยู่ดีๆโผล่ยี่สิบห้ามาตกใจเลย โอ้ตาย มันจะดีใจหรือเสียใจดีวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวที่เหลือไปขาย เดี๋ยวที่เหลือไปขาย โอ้ ทีละชิ้นละ บ้าไปละ มีโผล่มาไหมอ่ะ อยากได้อยู่นะ แบบเป็นตัวเลยอ่ะ เอาโอ้ ทีนี้ให้เยอะจังเลยว่ะ โอ้ ตายแล้วเนี่ย ดูดิ หนึ่ง หนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้น โอ้ สิบชิ้นโผล่มาอีก โอ้ ตายแล้ว double click double click เพื่อนๆ อย่าไปกดอย่างนั้น เรา double click ไปเลย เห็นไหม โอ้ ไหล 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 โอ้ โอ้ ไหลเยอะอยู่ ดูดิ แต่ที่รู้ๆอ่ะ ทั้งตัวแม่งไม่ออกเว้ย <laughs> โอ้โห คือกดหมดกับมันไป สามร้อย กล่อง อ่ะ พูดเลย สามร้อย กล่อง มันไม่ให้เป็นตัวเลยเว้ย จบข่าวเพื่อนๆ หมดอย่างรวดเร็ว โอ้โห ทีนี้ได้ สี่สิบเอ็ด ขี้หมูขี้หมา หกสิบ กว่าชิ้นส่วน ไม่เป็นไร ภารกิจสำเร็จเรียบร้อย อะไรเนี่ย เออ เดี๋ยวค่อยเล่น มา แลกชิ้นส่วนครับ เอพิก ไอปิ่นโต ปาบเข้าให้ แล้วยังไง ไม่มี ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรที่มันดีกว่านี้แล้วเหรอ คือแบบมีเอฟเฟกต์อะไรที่ดีกว่านี้ไหมอ่ะ แบบเพ่งเพ่งพังพัง <laughs> แค่นี้ แค่นี้แล้วก็ร่วมต่อสู้ จบแล้ว โอ้ ตาย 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 มา เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ามันดีจริงไม่ดีจริง สำหรับกิจกรรมวันนี้ล่าไอ้เจ้าปิ่นโต ก็บรรลุเรียบร้อยนะครับ กิจกรรมหน้าไม่ต้องรีบมานะครับ กินมาม่าเยอะแล้ว <laughs> โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามดูเราเนาะ สวัสดีครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.